การกระทำเนี่ยมันจะส่งผลแน่ๆแหละ
อืม
ของแต่ละคนถูกไหมเราทำอะไรดีหรือไม่ดีมันก็จะส่งผลถึงอนาคตเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาการกระทำของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยมันจะส่งผลอะไรหรือไม่เพราะว่ารัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยอีกสองรวมทั้งหมดสามเนี่ยท่านเดินทางไปดูงานที่เขื่อนเจ้าพระยา
อา ครับ อืม ครับ อืม
เพราะตรงนี้น้ำเยอะ
อืม
พายุยางิเนี่ยเข้ามาเวียดนามทำให้ประเทศเราเนี่ยทั้งตอนเหนือแล้วก็ตอนอีสานตอนบนเนี่ยก็จะได้รับฝนเป็นอย่างมาก
อืม
ก็เลยทำให้รัฐมนตรีเกษตรที่เกี่ยวข้องโดยตรงท่านก็ไปตรวจน้ำ
ขยันเลย
ปรากฏว่ามันเป็นประเด็นดราม่าขึ้นครับเพราะว่าไปกันสามคนเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันถูกต้องหน้าที่ท่านแต่พอมันมีคนที่สี่ก็คือร้อยเอกธรรมนัส
อ๋อ
แล้วท่านก็ไปนั่งตรงกลาง ซึ่งหลายๆคนก็ขออภัยนะเขาใช้คำว่าเอ๊ะรัฐมนตรีกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มโควต้าของร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่
อืม อืม
มันก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับ
ถ้าตกมาอีกรอบใหญ่เนี่ยนะครับล้นแน่ดังนั้นการบริหารจัดการน้ำเนี่ยในเขื่อนสิริกิติ์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญต้องเฝ้าติดตามต้องฝากท่านรัฐมนตรีทั้งสามท่านด้วยนะครับเพราะวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่ผมมานั่งหัวโต๊ะนี่นะต่อไปก็ต้องให้ให้ลุยกันเองนะ เราก็จะคอยเป็นพี่เลี้ยงนะอรรถกรนะ ในฐานะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติต่อไป เราก็เป็น เป็นคนตกงานนะ
ตกลงใครรัฐมนตรีเนี่ย
เนี่ยครับคือถ้าดูมุมเนี้ยนี่คือนั่งกลางสุดเลยนะฮะ
ใช่
เนี่ยเป็นเป็นเพราะว่ามันห้าคนคุณธรรมนัสนั่งตรงกลาง
เออ
มันเลยถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าเอ๊ะการไปประชุมติดตามสถานการณ์น้ำปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่ได้รับผลกระทบจากพายุยางิเนี่ยนะครับแล้วก็ในอนาคตมันก็อาจจะมีน้ำเข้ามาเพิ่มอีก ประชุมกันที่สำนักงานชลประทานที่สิบสองเขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท อย่างนี้มันเหมาะสมไหมมันมันเป็นอย่างนี้ได้หรือ แล้วก็จะเห็นว่าคนที่นั่งข้างๆกลับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แทน
โอ
มีคุ้ณอิทธิสิริรัตยากร นะครับอยู่ด้าน ขวาของจอ แล้วก็ขวาของจออีกคนนึงเนี่ยนะครับก็จะด้านซ้ายของจอเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคุณอัคราพรหมเผ่านั่งประกบข้างๆหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะปกติ คุณธรรมนัสเป็นสสถูกไหมตอนนี้สถานะเป็นสส
อืม
การที่จะตามรัฐมนตรีไปลงดูงานเนี่ยตามได้ปกติแต่ปกติรัฐมนตรีต้องนั่งกลาง
อา ต้องเป็นคนสั่งการเป็นหลัก
สส เผลอๆไม่ได้นั่งด้วย
อา
ถูกไหม
ครับ
สสเนี่ยอาจจะอยู่ข้างๆมันก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์คนถึงขั้นแซวกันเลยว่าเอ๊ะใครรัฐมนตรีกันแน่เนี่ย
เออ
คนไหนตัวจริงคนไหนไม่ใช่ตัวจริง
ในฐานะอะไร
เออวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาซึ่งคนที่ออกมาโจมตีหนักที่สุดณตอนนี้เนี่ยก็คือหมอวรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีครับออกมาโพสต์แฮชแท็กเตือนร้อยเอกธรรมนัส
อืม
แล้วก็พิมพ์ยาวเลยนะฮะ
อืม
บอกว่าผมละเหนื่อยใจกับรัฐบาลมาดามแพร
มาดามแพ
หมอวรงค์เขาจะเรียกมาดามแพทองธารมาดามแพรยังไม่ทันเริ่มต้นงานก็ต้องมีการร้องคุณอย่าไปโทษคนอื่นเลยคุณต้องโทษพวกคุณเองที่ไม่เคารพกฎหมายและรัฐธรรมนูญ
แพทองธาร อืม
ไม่เพียงแต่ตำแหน่งนายกดูร้อยเอกธรรมนัสกับกระทรวงเกษตรที่ไปตรวจราชการสำนักชลประทานจังหวัดชัยนาท รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าห้ามสสเข้าไปแทรกแซงการปฏิบัติราชการคุณทำแบบนี้มันยิ่งกว่าแทรกแซง ที่สำคัญสิ่งที่พวกคุณทำในที่สาธารณะมีข้าราชการมาต้อนรับ นอกจากขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วคุณกำลังเป็นผู้ทำลายฝ่ายบริหารซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักของระบอบประชาธิปไตย มันสะท้อนว่ามีคนที่ใหญ่กว่ารัฐมนตรีในกระทรวงนี้ เพื่อให้หูตาสว่างมาอ่านรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าด้วยครับ มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้ารัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยหกสิบระบุเอาไว้ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาก็ทำการใดๆอันมีลักษณะที่เป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในเรื่องดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง การปฏิบัติราชการหรือการดำเนินงานในหน้าที่ประจำของข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่หรือราชการส่วนท้องถิ่น วงเล็บสองกระทำการลักษณะที่ทำให้ตนมีส่วนร่วมในการใช้จ่ายเงินงบประมาณหรือให้ความเห็นชอบในการจัดทำโครงการใดๆของหน่วยงานของรัฐเว้นแต่เป็นการดำเนินการในกิจการของรัฐสภา วงเล็บสามการบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายโอนเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนหรือการให้พ้นจากตำแหน่งของข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำและไม่ใช่ข้าราชการการเมืองพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่หรือราชการส่วนท้องถิ่นคือในที่นี้หมอวรงค์พยายามจะเน้นไปที่วงเล็บหนึ่งนะครับ ซึ่งหลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ออกมาฮะก็คือหมอวรงค์โพสต์เนี่ย
อืม
ผู้สื่อข่าวเอาโพสต์เนี้ยไปถามร้อยเอกธรรมนัสเลยนะบอกโหท่านตั้งแต่ท่านลงพื้นที่สุดสัปดาห์เนี่ยมีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะโดยเฉพาะหมอวรงค์
เออ
คุณธรรมนัสโต้กลับเลยนะบอกผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะเพราะตนรู้ข้อกฎหมายดี รัฐมนตรีใหม่ ก็หมายถึง คุณอัคราคุณอิทธิแล้วก็คุณนฤมล
อืม
เพิ่งจะมาปฏิบัติหน้าที่ และจะปฏิบัติหน้าที่ได้ต่อเมื่อนายกแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
อ๋อ
ซึ่งตามกำหนดมันคือพฤหัสศุกร์นี้
มันยังไม่ถึง
ใช่ไหมฮะ
อา
คุณนฤมลคุณอัคราคุณอิทธิน่าจะเป็นผู้ติดตามตนมากกว่า
อ๋อนี่มองอีกมุมหนึ่งเลยว่าก็เขาติดตามผม
ก็สามคนนั้นเขายังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
อ๋อ
คุณธรรมนัสเหมือนพยายามบอกว่าผมเนี่ยเหมือนเหมือนยังรักษาการอยู่อะ
อายังรักษาการไปเรื่อยๆอยู่
เออกำลังปฏิบัติหน้าที่แทนอยู่เนี่ย แล้วก็บอกว่าหมอวรงค์เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า สามคนนั้นน่ะ นฤมลอัคราอิทธิเนี่ยยังไม่สามารถสั่งการอะไรได้
อ๋อ
แล้วก็พิมพ์ข้อความบอกมาเลยว่าสงครามน้ำเขากำลังเข้าตีเมืองจะแตกอยู่แล้ว ยายจะต้องไปสนใจเรื่องบ้าๆบอๆคำนินทาอะไร ไม่ใช่นั้นเมืองจะแตกแน่เป็นเรื่องใหญ่ที่น้ำจ่อจะท่วมเมืองโบราณพระนครศรีอยุธยาคนบางบานและคนอยุธยากำลังเดือดร้อนอยู่เราจำเป็นต้องโดดเข้าไปช่วยเราไม่สนใจเรื่องอื่นเรื่องนี้ผมไม่จำเป็นต้องชี้แจงอะไรอย่าไปให้ความสนใจกับพวกสวะสังคม
โอ้โฮ
โอ้โหแรงมากร้อยเอกธรรมนัสบอกต่อด้วยว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว ผมดุกว่าเดิม
ดุกว่าเดิมนะ
บอกเลย
อืม
หนักมาสวนไปพร้อมท้ารบผมพร้อมใครสวนมาผมสวนกลับ และขอให้หมอวรงค์ไปศึกษาข้อกฎหมายให้ดีก่อนที่จะพูดอะไร
อืม
ขณะที่วันนี้ครับที่กระทรวงเกษตร นักข่าวต้องไปถามรัฐมนตรีว่าการก็คือคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็ไปถามอีกสองรัฐมนตรีช่วย คุณอิทธิสิริรัตยากรแล้วก็คุณอัคราพรหมเผ่า ที่วันนี้ทั้งสามคนเนี่ยเข้ากระทรวงตั้งแต่เช้า เหมือนคงเป็นฤกษ์ของเขาแหละแต่ว่าไม่ได้มีการกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเป็นทางการ โดยรัฐมนตรีนฤมลครับ ก็กล่าวสั้นๆ บอกว่ายังไม่ได้ฤกษ์ น่าจะหลังแถลงนโยบายถึงจะเข้ากระทรวงอย่างเป็นทางการ
อืม
วันนี้เข้าอย่างไม่เป็นทางการ ขณะที่คุณอิทธิเดินทางเข้าทำงานที่กระทรวงปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์ กล่าวเพียงสั้นๆว่าผมแก่แล้วอย่าถ่ายรูปผมเลยผมไม่อยากมีแสง
อ๋อ
ตามกำหนดการครับเห็นว่าทั้งคุณนฤมลคุณอิทธิและคุณอัคราเนี่ย จะเข้ากระทรวง น่าจะอย่างเป็นทางการนะแล้วก็มอบนโยบายต่างๆวันจันทร์ฮะ
ครับ
สิบหกกันยายนจันทร์หน้า
อืม ช่วงนี้ก็เป็นรอยต่อ
ครับ
นะฮะ ร้อยเอกธรรมนัสก็พยายามจะบอกว่า เอ้า ก็ตัวจริงเขายังไม่ได้เริ่มงาน อ่า เขายังไม่มีสิทธิ์สั่งการอะไรนะ
อืม แต่ฟังฟังจากร้อยเอกธรรมนัสเอาเอาก็พูดกันตรงๆก็มีเหตุผลนะ
อ่ามันก็เป็นช่วงรอยต่อ
เออ